สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับ yaDaoกับยายอิ๋วเหมือนเดิมจ้ะมาเด้อมาเก็บผักนอร์เวย์
จ้า
มาจ้ะไม่พูดมากทำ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 เพลงไปเก็บผักแล้วกันเลยจ้ะมา ตามมาดู
นี่เด้อันนี้เอา ให้
มาจ้ะพี่น้องที่นี่เก็บจ้ะ มีผักไอ้นี่ยานี่คือยาไอ้นั่นยาอะไรเงี้ยเอ
บรรลุ
เออ อืมลืมแหละกินได้คือกันจ้ะลื่นเหมือนผักปังนี่แหละลืมชื่อแหละ นี่จ้ะเด้อพี่น้อง ไอ้ผักไอ้นี่ ผักเอโอ้ยพี่น้อง
กูดกูดกูด
<laughs> มะกรูดฝรั่งจ้ะนี่ประมาณนี้เก็บช่วยยายอิ๋วจ้ะyaDaoจะเอาไปจักหน่อยหนึ่งวันนี้ เก็บไปเลยยายไม่ต้องหนูตะกร้าหนูไปใส่เองดอก แต่yaDaoเดินไปใส่หักให้พี่น้องดูจ้ะพี่น้อง จะเก็บประมาณนี้แหละ อันนี้ไม่งามมันเถาแล้วจะมาช้าไปหน่อย ยายอิ๋วชอบกินสันกินยาว
คือกันนี่ล่ะ
นี่ จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวไป ใส่อันยาว เขาก็ดีว่าเอาเก็บอะไรกันอีกดูนี่ก็
คนพัดชอบดูเก็บเก็บผักกูดน่ะเก็บผักบุ้งเอ้ยเก็บ <laughs> เก็บ พูดอะไรก็ไม่ถูกพี่น้องเอ้ย มันยาวแหละจ้ะนี่อันยาวเขานี่ จะ
เออ
ยาวประมาณนี้
ตอนที่ว่าพี่
ปากเขา
ตอนที่พี่พูดทางสุดท้ายนั่นเนาะแก
จะ
มันกำลังขึ้นแค่นี้เดียว
ตอน จะที่yaDaoไปเก็บนั่นยายอิ๋วไม่ได้ไปแหละที่yaDaoเก็บมาให้ยายอิ๋วนั่น
อืม
มันก็กำลังขึ้นซ้ำสั้นๆซ้ำนี่แหละนี่
อืม
กำลังทำนี่
เจ็บเอว
แต่นี่มันยาวเลยจ้ะ ตอนyaDaoเก็บมาจากยายอิ๋ว แต่อิ๋วไม่ได้ไปได้ทัดเก็บทางไก่นี่กี่เกาะบ้านจ้ะวันนี้
สองคนมันเป็นผัวเมียกันอยู่
ฝรั่งก็เดินเล่น ฝรั่งเดินไม่มีประโยชน์ดอกจ้ะ
โอ้ย
ฝรั่งหดไม่รู้เป็นเป็นพัก
มันเห็นเราเก็บมันก็ยิ้มเลยนะ
อืม อูแกรด บางคนก็สนใจแวะถามจุดถามอยู่ เนาะ อยากรู้อยากเห็นกันบางคนน่ะ เด็ดเอาแต่ยอดแต่จ้ะพี่น้องมันมาช้าไปก็อย่างนี้แหละจ้ะ
ได้ติดต่อจุ่มมึงแล้วกัน
ฮะไอ้นั่นหนูก็ไปกินข้าววันนี้จุ๋ม
อ้าวเหรอ
จ้ะเอาเอายายาพร้อมนี่เอายายอยู่เก็บผักงามๆจ้ะ
แค่นี้แหละนี่แหละยายาอย่างนี้
นี่นี่ก่อนนี่ดูก่อนนี่
เออ
อืมพี่น้องฟังเสียงฮักยีดังมั้ย โอ้ดังอยู่จ้ะ โอ้ยาวปวดอันนั้น
เอาหัวเอาข้างในตรงกลางมัน
อือหือ จ้ะพี่น้อง เห็นก็จะจุ่มอยู่มันก็ชวนไปกินข้าว ก็ทำกับข้าวให้กินบอกเออถ้าไปทำยังไม่ได้จะมันเรียกเด้อว่าพี่แพ้ แล้วหนูทำแต่แล้วหนูกินอาหารหมดแล้วหนูยังคิดเรียกโทรหามันก็เลย
โอ้
ก็เลยไปไปกินข้าว
อือฮึ
วันก่อนนี่แหละ
อือฮึ
ก่อนขึ้นในบิวมา
โอ้
กินข้าวบ้าน บ้านใหม่เขา พี่น้อง
คือว่าจะไปเมืองไทย
จ้ะ
ไปวันเสาร์นี่ใช่ไหม
ก็ว่าวันที่สิบเอ็ดว่างั้นเออเดี๋ยวคุยทำคลิปกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อาทิตย์
ทำคลิปกัน
โอ้ลืม
ทำคลิปพี่น้องไม่คุยได้พี่น้องก็จะว่าโอ๊ยสองคนนี้มาเก็บผักมาทำคลิปทำไมไม่คุยด่า
ลืมตัว
ได้แบ่งผักไปให้ฝนมาแล้ววันนั้น
แป้งให้มันมาเอานะ
อือฮะ อือฮะ ไม่เก็บมาเก็บสักทีนี่ปีนี้ฝนนี่
บัว
ไม่สบายนี่ไงให้ทำงาน
ไม่ใช่มันทำงาน
อือ
แล้วเมื่อวานนี่มันก็อยู่ฮิตมันไปฮิตต่างแต่วันวันศุกร์
อือ ไปแบ่งกันกินรอดหนูเก็บมาให้เลยก็ได้หนูไปเรื่อย
มันก็เอาไปกินแล้ว
จ้ะ แบ่งใครอยากกินก็แบ่งกันไป
อืม
คงไม่ได้ซื้อได้หาเนาะ ยาดาวก็ไปเก็บแต่กินไม่ทันหรอก ก็ลูกไม่กินด่า
เอาอะไรนายไม่กินไง
กินถ้าลูกให้กินก็กินแต่ว่าทำเดี๋ยวนี้ยาดาวทำแม่ทำกับข้าวไม่ได้ไง
โอ้ เนาะ
แต่มันทำกินเองมันก็ทำไม่เป็นผัดผัดทอดไอ้ผักไม่เคยน่ะ
อืม
แต่อย่างอื่นทำได้แต่
อืมอืม
ผักนี่มันทำไม่เป็นกัน
อืม
แต่แม่พัดให้ก็กิน
อืม
แกงส้มแกง อะไรให้ก็กิน
แซ่บแกงสมแซ่บดิ
จ้ะแกงส้มอร่อยอย่างเดียว จ้ะ
เอาถ้าเราไปตามต้มต้มจืดได้ไหม
ทำ นักไม่รู้เด้อ
ไม่รู้
ถ้าแกงเทโพก็แซ่บ
นั่นไม่รู้เรื่องเด้อแกงแค่โพ
อ่ะยาย มา
ทำบ่เป็นเนาะแต่โพแต่เพ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูตามคลิปเขาก็ทำอร่อยวะนั่นปีที่แล้ว
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บแล้วกันจ้ะตอนนี้ได้คัดเอาแล้วพี่น้อง
อืม
ได้คัดเอาตอนในกลางเขาจะเพราะว่ามันยาวโพด
อืม
นี่มันยาวกันนี่เราก็ไม่เอาก็จงไว้ก็เป็นพันธุ์ต่อไป เราก็เก็บเอาแต่อันยาวๆ เราก็หาคัดเอาพี่น้องมา ใครจะมาเก็บพวกยายอิ๋วก็ยาดาวเราก็คัดเอาในในมัน เจอ คัดเอาคัดเอาโอ้ย โอ้ยเจ็บแล้ว หน้าแข้งเลย น้อง เจ็บหน้าแข้งจ้ะ
แต่ทุกวันนี้แก แกไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมสันหลังเลยขาเลยอะไร
เจ้ายาดาวอยู่ที่ในบ้านฉันอยู่ที่ในบ้านก็ไม่ค่อยเจ็บหรอก
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนเรา
อืม
มันก็เองก็ระวังได้
อืมอืม
ไม่ค่อยก้มๆเงยๆน่ะ
อืมอืม
นี่เมื่อหนาเนี่ยเริ่มเจ็บมากเริ่ม
เหรอ
หนาเก็บเห็ดหนาเก็บผักตุกป่านี่
เออก็ใช่
แต่ก็หนามึนกินยาเอา
เออกินหลายก็บ่ดีดอกจ้ะ
ไม่พอดีแหละแต่มันก็ต้องกิน เพราะว่างั้นมันก็ไม่ไปออกบ้าน
อืม
แต่ว่า เราบอกว่านี่เราก็ต้องดูแลตัวเองเอา
ขนาดที่ดูแลจะตายก็ยังตกบันได
อืมโอ้ยยายอิ๋วไม่ต้องดูแลรักทำงานเพราะเป็นอะไร
ทุกวันทุกวันก็ยังว่า
ทำงานพักเออยาดาว่าไม่ทำอะไรยาดาไม่ทำเลยเด้ จ้าพี่น้อง โอ้ยผู้บ่าววิ่งเต็มเลย
เออมันดูดักชัดเลย
<laughs> หันดากใส่ฝรั่ง หันดากใส่ผู้บ่าวโอ้ยยายอิ๋วนี่รอ เอ้ยอ่อยอ่อยฝรั่งเลยด้อนี่ พี่น้องพี่จ้ะ
อันนี้ยาวปวด
อิ๋วโอ้ยฝรั่งค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยหนุ่มฝรั่ง <laughs> มีผัวฝรั่งก็มีเท่าไรผัวกับเฒ่ามันฮะ หนุ่มๆวิ่งแค่นี้ก็ยิ่งเฒ่ากว่าอีก <laughs> โอ้ยคนเฒ่าหยอกกันพี่น้องเอ้ยโทษเลยอย่าถืออย่าซาเด้อค่ะ พวกไม่ได้เจอกันนักที่เพิ่งเจอก็เลยเลยหยอกกัน <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นคนละมกขนาดนั้นหรอกจ้ะแต่ค่ะอยากหยอกพี่เฉยๆนานๆเจอกัน
เราได้ด้วยจังสันน่ะลำ
โต๊ดไปได้นั่นกู <laughs> อ้าวคนอะไรเนาะรอบผู้ชายไม่พอยังมันอยู่ตูดผู้หญิงแล้วกันเนี่ย <laughs> โอ้ยเวยคนก็ได้อะ
โอ้แต่สูก็เห็นอยู่
จ้ะ
โอ้น่ะ
เขาจงไว้ใช่หรอก <laughs> แต่ไม่เห็น
<laughs> เออพี่บอกไอ้พี่บอกไอ้ตาเด็กๆว่า ตาเอ้ยลงไปลำธารหาเห็ดผักกูเออหาผักกูดกิน พี่ว่า
ตามกินเป็นบ่ล่ะ
มันก็กินแล้วเนาะ
นี่
แต่ บ่กล้าลงไปดอกคือหาบ่เป็น
อืม เออใช่คนหาไม่เป็นมันก็ไม่กล้ากลัวพิษ
เออ ขนาดเฮ็ดไอ้เฮ็ดก่อเฮ็ดแดงเฮ็ดน้ำมงน้ำหมากมันยังไม่กล้ากินเลย
จ้ะ
มีแต่มีแต่พี่เดี๋ยวพามันกิน
แต่เราไม่พา จ้ะ
เออ
คนไม่เคยมันก็ไม่กล้าว่า
เรา พี่พามันกินมันก็กินโอ้ย
อือฮึ
จ้ะ
พอแหละ เก็บเก็บผัก
ฮะ
ทำคลิปอยู่
โอ้
<laughs> ลืมทุกที่อยู่ <laughs> จะพี่น้อง อยู่อย่าด่าเอาแล้ว เอาแกเพราะกระทักเก่าไว้กับคืนนี่จะพี่น้อง
เอามันมันโอ้โห
ได้หลายละจ้าที่เตรียมตะกร้าเดี๋ยว
อืม
อืมคอยเตรียมตะกร้าคอยจบคลิปนะจ้ะเดี๋ยวทำจักสองคลิปให้ยายอิ๋วคลิปหนึ่งของยาดาวคลิปหนึ่ง
ดีจังสิได้บอกบ่ นี่แม่
อือฮึ
ก็ทำอะไรกันวะ มันก็น่ากินเนาะนี่เนาะ
จ้ะน่ากิน
รู้ไหมว่าพี่ทำไร
ทำอะไร
พี่ไปตำแจ่วเด็
อือฮึ
แจ่วพริกตาแดง
อืมอร่อยกันละลวกจิ้มอ่ะ
วื้อแล้วก็เอาไอ้ไอ้มะขามใส่จักหน่อยเนาะ
อือฮึ
เออ ไอ้ยำแซ่บ
พริกปลาป๋องก็ได้ผัด แกงไอ้น้ำอันก็ได้กะทิเออะไรน้ำพริกปลาทูพริกอะไรทุกอย่างอะไร
บัตทูก็อร่อยแต่ว่าพี่ชอบที่สุดคือ
จ้ะ ตาแดง
ตาแดง
อือฮึตาแดง
แจ่วน่ะ
ถ้ามีพริกอันจักหน่อยเนาะ
อืม
ไอ้พริกปลาผงอ่ะ
อืม
ที่แซ่บแต่บ้านเราอะเนาะ ทำน้ำพริกไข่ก็อร่อยด้วยยาย เคยทำบ่ต้มไข่แล้วก็ทำน้ำพริกเจียวพริกเนี่ย มันก็แซ่บ
บ่ บ่บ่
ทำให้ลูกลูกชอบจะตายแล้ว
อืม
วิวมันถามแม่ทำยังไง
อืม
<laughs> อุ้ยทำยากจะลูกเอ้ยวะ <laughs> ต้มไข่กว่าจะแก้ได้วะ <laughs> มันหัวเหรอ ลูกถาม แม่น้ำพริกไข่ทำยังไงมันอร่อย เราคิดว่าเต้ายาพัดเมยาพัดพัดแต่ตอนนี้ไหนได้ ต้มไข่กระบี่เช อันนี้มันสูงพี่น้องไอ้จักเห็นหุ่นไหมแล้วเอ มันพางตาได้ด้วยจ้ะ จักพี่น้องเห็นไหมวะดอก
อืม อืม
จบคลิปกันเนาะคลิปนี้เนาะ
จ้ะ มันก็หลายอยู่เด้อล่ะคันเราเก็บน่ะ
นั่งยาย ยกถือตะกร้านั่งลง ถือตะกร้า พี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าไว้แค่นี้เด้อจ้าเก็บผักกูดก็เก็บผักชีเล็กฝรั่ง เดี๋ยวที่นี่อันนี้ ให้ยาอิ๋วเดี๋ยวยี่ทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งให้ดูเด้อจ้าเก็บผักกูดล้วนๆเคเนาะจ้าคลิปนี้ก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดากับยายอิ๋วเด้อจ้าเก็บผักกูดผักเอขี้เหล็กนอร์เวย์เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ